และนี่ก็คือ 99 in the Forest แบบ Obby มันจะดีหรือแย่ ก็ไปดูกันเลยในคลิปเดียวนะ โอเค let's go ซึ่งใน99คืนในป่าได้ยินว่าบนสูงหอคอยจะมีกวางยักษ์อยู่นะ ไปกันดู โอเค เขาได้สปริงมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย มีช่องทางลับอยู่ โอ้โห ระดับออบบี้อย่างเราก็ต้องทำได้ นะ เคล็ดลับโห เฮ้ย เราต้องกระโดดเวลา โห ล้มไปแล้วหนึ่ง ยากมากเลย สปริงไม่ฟรี เติม 2 Robux โอเคไม่เอา สปริงยากมาก ขอไปเอาอะไรอันนั้นนะ โอเค เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง แต่ละมื้อแต่ละ day ได้แค่เงิน500 บาทอะพอเราทำ obby ได้มันคงจะดีหรือแย่นะ อันนี้ ว้าวเราจะได้เงินไปกว่า กี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้โอเคนะ1 2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วเงิน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เบื่อเงิน แต่ละอย่าง ออบบี้อันนี้มันน่าจะไม่ยากนะ ทางเหล็กแหละ นี่ไงกวาง แต่ยังไม่ถึงนะ แมงมุมทรงพลัง ไม้หรือเปล่าทรงพลัง ไหนดูสิ ไม่ได้ฮะ 2 Robux ทุกอย่างราคาถูกมากเลยอ่ะ อันนี้ตัวดำๆนี่อนัมตาเป็ดเหรอ ล้มลงก็ไม่ใช่ว่าจะตกลงไปเลยนะ โอเคนะ เดี๋ยวขอเวลาขึ้นไปหอคอยก่อนนะ เดี๋ยวจะรีวิวกลางแป๊บนึง ได้เงิน 10,000 บาทฟรีทุกคน โอเค ไปกันต่อจ้ะ ถึงจุดแกล้งสักทีมันจะแกล้งเหรอ กวางอยู่ด้านหลังด้วย เอาไม่แกล้ง โอ้โห ทีนี้แหละดีเลย เอามาแกล้งกัน แกล้งกันเอง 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 ไปชิวๆ โอเค <laughs> จัดการคนไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะ let's go ไปต่อเลยจ้า อุ้ย กล้าเหรอ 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 เอาตกไม่โดน เอาโดน โดน โดน เอา ขอหัวร้อนนิดนึงอ่ะ โอคลิปนี้จบไปด้วยดีนะ นะ <laughs> จบไปด้วยดีนะ โอเค เพราะฉะนั้นคลิปนี้เวลา 3 นาทีง่ายๆ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ บาย
บายบาย
See you next time บ๊ายบาย